ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบ สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ อันเดกียันทีมพร้อมขายวลาโฮวิชถ้าราคาดีนะ โดยงานนี้นะผมทาง มาซิเมเรโนอาริกีเทรนเนอร์ของจูเวนตุสได้เปิดเผยได้ว่าแฮปปี้กับการมีดูซานวลาโฮวิชในทีมแต่ว่าหากมีข้อเสนอก้อนโตเข้ามาสโมสรก็พร้อมจะรับฟังนะโดยได้ยิงทีมชาติเซอร์เบียตกเป็นข่าวอย่างหนักมาว่าสโมสรได้มีการแลกตัวกับทางโรเมลูลูกากูก่อนหน้าของเชลซีแต่แฟนบอลของสโมสรแสดงออกชัดเจนนะว่าไม่ต้องการสตาร์ชาวเบลเยียมรายนี้แม้ว่าทางอาริกีจะไม่พอใจกับการมีตัววลาโฮวิชอยู่ในทีมนะฮะแต่ก็ยอมรับนะว่าสโมสรนั้นพร้อมเจรจาหากข้อเสนอที่เข้ามาเป็นเงินก้อนโตที่ยากจะปฏิเสธนะโดยดูซานนี่กำลังทำงานได้อย่างเป็นอย่างดีเขามีช่วงเวลาที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายแต่ก็ฟื้นตัวกลับมาได้ผมแฮปปี้กับทีมในการจัดการของผมกับการมีกองหน้าคนสำคัญในทีมอาริกีก็ได้กล่าวชิงท้ายอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วและอย่างที่จุนโตรีผู้ในการสโมสรพูดด้วยวลาโฮวิชเนี่ยคือกองหน้าของจูเวนตุสแต่ถ้าต้องเผชิญกับข้อเสนอที่มีผลต่อเศรษฐกิจสโมสรจะทำการประเมินเป้าหมายของเราก็คือการเปิดเป็นสโมสรที่ยังมีความยั่งยืนทางการเงินในครั้งนี้ ผมไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆผมแค่ประเมินทางเทคนิคและผมมีความสุขกับทางวลาโฮวิชในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมานกันครับ เอาได้ยังไงซิเมโอเน่ไม่เคยคุยกับเฟลิกเรื่องของอนาคตเลยนะโดยทางดิเอโก้ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ของอาร์เตติโกมาดริดนะฮะเปิดเผยได้ว่าไม่เคยได้คุยเรื่องอนาคตกับทางจูเอาเฟลิกกองหน้าของทีมเลยนะโดยก่อนหน้านี้ทางสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสได้เผยเรื่องของอนาคตของตนเองกับทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังถึงเป้าหมายว่าฝันไปค้าแข้งกับทางบาร์เซโลนาสร้างความไม่พอใจกับทางต้นสังกัดเป็นอย่างมากแทนที่จะเป็นที่ชัดเจนแล้วนะว่าเฟลิกเนี่ยไม่อยู่ในแผนของซิเมโอเน่หลังถูกปล่อยไปให้กับทางเชลซียืมตัวไปใช้งานช่วงครึ่งซีซั่นหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าว่าจะอยู่หรือจะไปนะซึ่งในระหว่างให้สัมภาษณ์กับทางมาก้ากุนซือชาวอาร์เจนตินาเองนั้นก็ถูกถามว่าได้คุยเรื่องของอนาคตของเฟลิกกับตัวนักเตะหรือไม่ทางซิเมโอเน่เองก็ได้กล่าวนะว่าไม่เลยนะผมจะไม่พูดอะไรมากมายไปก่อนนี้เกี่ยวกับชูเอามากกว่าที่ผมได้พูดไปแล้ว สิ่งที่เขาให้กับเราก็คือสิ่งที่เห็นในแง่ของความพยายามผมเนี่ยไม่คิดว่าเขาจะให้อะไรกับสิ่งที่เขาให้มาเช่นเดียวกับที่ผมพยายามทำอย่างดีที่สุดนะฮะเพื่อดึงบางอย่างหรือบางสิ่งบางอย่างออกมาจากเขาบางทีในการค้นหาของเขาเขาต้องการอะไรที่มากกว่านี้และเขารวบรวมถึงเอเจนต์ของเขากับสโมสรจะเป็นคนตัดสินใจอีกครั้งในครั้งนี้ ส่วนเรื่องของคำพูดที่ว่าอยากไปบาร์เซโลนาทางซิเมโอเน่ได้กล่าวว่าอย่างที่ผมแสดงความคิดเห็นอยู่เสมอวิธีการที่ดีที่สุดจะได้รู้เมื่อเขาพูดออกมาเขาจะได้รู้เหตุผลในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้เจ้าฟิกนะฮะดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความไม่แน่นอนในอนาคตกับทีมอย่างแล้วดูแล้วในครั้งนี้ เรามาดูข่าวจอบมานกันครับ แฟนผีตาลุกวาวคาดฮอยลุนเดบิวต์สามกันยายนโป้งปืนนะโดยการที่สโมสรแมนยูพอจะมีข่าวดีเกี่ยวกับปัญหาการบาดเจ็บของรัสมุสฮอยลุนหอกป้ายแดงเพราะว่าล่าสุดนั้นพอจะกรอบเวลาเพื่อจะประเดิมสนามอย่างรวดเร็วแมตช์เดย์ที่สี่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ล่องใต้เยือนรองแชมป์เก่าในครั้งนี้โดยการรายงานจากทาง The Athletic เอฟ ซี นะฮะต่อความคืบหน้ากรณีของเจ้าตัวในค่าค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์จากทางอาตาลันตามีผลสแกนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ไอ พบปัญหากระดูกหลังส่วนล่างล้าซึ่งหากปล่อยไว้จะนำไปสู่ภาวะหักล้ากลายเป็นอุปสรรคเรื้อรังอีกครั้งด้วยเหตุนี้ทีมแพทย์ของปีศาจแดงแนะนำผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากจับหอกไว้เพิ่งจะบรรลุนิติภาวะเข้าโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายส่วนตัวไปก่อนในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรก โดยจากนั้นเมื่อสามารถผ่านเกณฑ์ต่างๆที่ทีมแพทย์ตั้งเอาไว้และผลสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ดีขึ้นค่อยอนุญาตลงซ้อมกลุ่มได้นั่นหมายความว่าสามเกมแรกของฤดูกาลใหม่พบกับทางวูฟแฮมป์ตันนัดเย้าท็อตแนมฮอตสเปอร์นัดเยือนแล้วก็ฟอเรสต์นัดเย้าฮอยลุนหมดสิทธิ์ร่วมทีมก็ค่อยไปลุ้นฟอนพบกับทางปืนใหญ่ในวันที่สามกันยายนช่วงเวลาอีกสามสัปดาห์ข้างหน้านี้หรืออาจจะปล่อยให้พ้นโปรแกรมทีมชาติกันยายนนี้ไปก่อนและก็เดบิวต์ต่อหน้าสาวกอย่างโอลด์แทฟฟอร์ดดวลกับทางไบรตันในวันที่สิบหกกันยายนก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีในครั้งนี้ไม่แพ้กันนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันครับ เอาได้ยังไงบิ๊กดีลสเปอร์โอเคปล่อยแฮร์รี่เคนซบบาเยิร์นค่าตัวทะลุหนึ่งร้อยล้านยูโรนะโดยเทพเดวิสได้เผยว่าสเปอร์โอเคปล่อยแฮร์รี่เคนให้บาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวเกินหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือปล่อยให้แค่นักนักเตะตัดสินใจเองจะย้ายหรือไม่ย้ายเท่านั้นโดยงานที่ทางเดวิดเออร์สตีนนักข่าวคนดังของ The Atlantic สื่อที่น่าเชื่อถือได้ของอังกฤษรายงานข่าวเลยได้ว่าบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันบรรลุข้อตกลงกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการที่จะคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าคนเก่งไปเข้าถิ่นอาริอันอารีนาแล้วซึ่งทางออสตินทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาบอกว่า Exclusive บาเยิร์นมิวนิกบรรลุข้อตกลงกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เพื่อจะเซ็นสัญญากับทางแฮร์รี่เคนแหล่งข่าวในเยอรมนีได้กล่าวระบุนะฮะโดยบาเยิร์นเนี่ยยื่นข้อเสนอเกินหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านบาทได้รับการตอบรับจากทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นักเตะในวัยสามสิบปีรายนี้ได้รับการโน้มน้าวใจให้อยู่ต่อแต่ตอนนี้ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นยังไง โดยก่อนหน้านี้เคนก็แสดงเจตนารมณ์ว่าต้องการจะให้สถานการณ์ของตนเองได้รับความชัดเจนก่อนที่ทางสเปอร์นั้นจะลงเล่นนัดเปิดฤดูกาลกับทางเบรนท์ฟอร์ดวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้และก็พร้อมอยู่ต่อถ้าต้นสังกัดไม่ขายก่อนที่จะเปิดซีซั่นหลังมีความสุขในการร่วมงานกับทางอังเก้ปอสเซโกกูกุนซือคนใหม่ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอาจจะเป็นเช่นนั้นจริงๆก็ได้ เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับเอาได้ยังไงห้าสิ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะแตกต่างไปจากเดิม โดยการนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมห้าสิ่งที่ว่านั้นจะมีอะไรกันบ้างเริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเกมจะยาวกว่าเดิมพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากคืนวันศุกร์นี้ระหว่างเบิร์นลีย์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเริ่มต้นกันที่ยาวกว่าเดิมคาดกันว่าค่าเฉลี่ยจะตกไม่ต่ำกว่าสามนาทีต่อเกมโดยจากที่ซีซั่นที่แล้วค่าเฉลี่ยต่อเกมมีการคำนวณออกมาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด นาทีกับอีก ยี่สิบหก วินาทีก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นาทีขึ้นไปเหตุผลมาจากความต้องการให้เกมมีการชดเชยช่วงเวลาที่เกมหยุดมากที่สุดสิ่งนี้ทางทีมผู้ตัดสินได้เข้าประชุมกันมาโดยจำเป็นจะต้องทดเวลาทุกอย่างที่ทำให้เกมหยุดไม่ว่าจะตอนดีใจหรือยิงประตูได้เปลี่ยนตัวเหมือนตั้งแต่บาดเจ็บจุดโทษใบแดงจนถึงตอนที่มีการเรียก วี อาร์ โดยที่ผ่านมาผู้ตัดสินจะทดทดนะฮะจะทดลองตอนยิงประตูเข้าไปเพียงแค่ สามสิบ วินาทีแม้ความจริงจะมีการเปิดเผยนั้นค่าเฉลี่ยดีใจหลังได้ประตูของพรีเมียร์ลีกตกถึง หกสิบห้า วินาทีก็ตามที โดยการชูป้ายทดเวลานานกว่าปกติอย่างเช่นในเกม Community Shield ล่าสุดก็จะปรากฏตัวในทุกๆสัปดาห์อีกเหตุผลหนึ่งก็มาจากใน World Cup ที่กาตาร์ทำไปแล้วประสบความสำเร็จในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ต่อมาข้อที่สองใบเหลืองแจกง่ายขึ้นนะโดยเกมฟุตบอลลีกได้แก่แชมเปี้ยนชิพลีกวันและก็ลีกทูที่เตะเปิดสนามกันไปสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่ามีการให้ใบเหลืองเพิ่มขึ้นจากเดิมถึงสองเท่านั่นมาจากการเข้มงวดขึ้นของผู้ตัดสินที่จะไม่รีรอควักใบเหลืองแจกนักเตะที่พยายามจะถ่วงเวลาโดยพวกที่เตะบอลทิ้งหรือว่าถ่วงบอล ถ่วงเวลาตามทีมได้ฟาวล์ฟรีคิกก็มีสิทธิ์เจอใบเหลืองทันทีเช่นเดียวกันโดยที่ไม่ต้องมีการตักเตือนใดๆซึ่งผู้ตัดสินเองกำชับว่าพยายามจะทำให้เกมไหลลื่นที่สุดซีซั่นนี้นักเตะที่นอนบาดเจ็บก็จะต้องเช็คให้แน่ใจนะว่าเจ็บหนักจริงๆโดยอนุญาตให้ทีมแพทย์มาดูอาการในสนามได้ก็ต่อเมื่อจังหวะเจ็บนั้นมีการให้ใบเหลืองหรือใบแดงฝ่ายตรงข้ามรวมไปถึงปะทะกับผู้เล่นฝ่ายเดียวกันเองจนเป็นเหตุในครั้งนี้ จะมาข้อที่สามพวกไม่ยอมรับคำตัดสินเจอเหลืองอย่างแน่นอนโดยมิเกลอาร์เตต้านะฮะเป็นตัวอย่างมาแล้วในเกม Community Shield หลังจากที่ทางเฮดโค้ชอาร์เซนอลโวยวายใส่ผู้ตัดสินที่สี่กับจังหวะในสนามที่เจ้าตัวนั้นแสดงท่าทีออกมาว่าควรจะแจกใบเหลืองนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะอย่าแปลกใจที่จะได้เห็นโค้ชอีกหลายๆคนเนี่ยเจอเหมือนกับทางอาร์เตต้าเพราะนี่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นต้องการจะเปลี่ยนแปลง พวกเขานักเตะทุกคนเนี่ยที่วิ่งกรูกันเข้าหาผู้ตัดสินนั้นมาล้อมตัวบ้างมาสะบัดใส่บ้างก็จะเจอเตือนด้วยใบเหลืองและแน่นอนว่ามีโอกาสเป็นใบแดงแน่นอนถ้าหากว่าเหตุการณ์รุนแรงบานปลายขึ้นไปอีกในแบบที่เป็นอยู่ในครั้งนี้นะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ